สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ช่วงนี้เราก็อาจจะต้องเจอกันบ่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะไปเรียนที่โรงเรียนได้ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่าคุณครูตั้งใจจะให้ความรู้นักเรียนนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ครูปุ๊กกี้จะพานักเรียนไปเรียน อย่าลืมนะคะ ตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียน แล้วก็ตั้งใจทำแบบฝึกหัดด้วยค่ะ สู้ๆนะคะ ค่ะก่อนที่เด็กๆจะเรียนนะคะ ต้องมารู้ก่อนว่าตัวชี้วัดมีอะไรกันบ้าง เด็กๆต้องสามารถอธิบายนะคะ ศึกษาประวัติของมนุษยชาติโดยสังเขปได้ค่ะ สาระการเรียนรู้นะคะ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ ในเรื่องของการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ค่ะ การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ แบ่งออกเป็น2สมัยนะคะ ก็คือ 1 สมัยก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ และก็สมัยประวัติศาสตร์นะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ เอาละค่ะสำหรับยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของช่วงเวลาที่เราเคยได้เรียนกันไป เมื่อบทเรียนที่ผ่านมานะคะ และนอกจากนั้นยุคสมัยเนี่ยก็ยังจะต้องมีเหตุการณ์ในอดีตด้วยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาบอกให้นักเรียนทราบว่าการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นั้น เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากเลยนะคะ ดังนั้นเพื่อความสะดวกในเรื่องของการที่เราจะศึกษา นักประวัติศาสตร์ และก็นักโบราณคดี ก็เลยมีวิธีในการที่จะแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ โดยใช้เกณฑ์ศึกษาจากการที่มนุษย์เรานี่แหละค่ะ รู้จักที่คิดแล้วก็ประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้นะคะ แบ่งออกเป็น2สมัยดังนี้ ไปดูกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์มีอะไรกันบ้าง สมัยก่อนประวัติศาสตร์ก่อนอื่นครูต้องบอกก่อนว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์นั้นคืออะไรและแบ่งอย่างไรนะคะ ก็คือยุคสมัยที่มนุษย์ยังไม่ได้มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้นะคะ การศึกษาเรื่องราวของผู้คนในยุคนี้ ก็ศึกษาจากเครื่องมือแล้วก็เครื่องใช้ที่ทำมาจากหินหรือว่าโลหะนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีโครงกระดูก ซากพืช ซากสัตว์ ถ้ำที่อยู่อาศัย เอาละค่ะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ แบ่งออกเป็น2สมัยดังนี้ค่ะ มี สมัยหิน สมัยหินก็ยังแบ่งเป็นยุคย่อยๆไปอีกนะคะ ก็คือยุคหินเก่า ยุคหินกลาง แล้วก็ยุคหินใหม่ค่ะ ส่วนสมัยโลหะก็ประกอบไปด้วยยุคสำริดแล้วก็ยุคเหล็กค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ทีละสมัยกันนะคะ พร้อมแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ในยุคที่เป็นยุคสมัยหินนะคะ แบบเก่ามากเลยนะคะ สมัยหินก็คือยุคที่มนุษย์นั้นดำรงชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะคะนำหินมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ แบ่งตามลักษณะของเครื่องมือหิน แบ่งออกเป็นยุคหินเก่า หินกลาง และก็หินใหม่ เดี๋ยวเราจะมาศึกษากันว่ายุคหินเก่าเนี่ย มีลักษณะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นยุคหิน เครื่องมือเครื่องใช้ก็เลยต้องทำมาจากหินนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องมือการเกษตร หรือจะเป็นเครื่องมือในการล่าสัตว์นะคะ ดำรงชีพด้วยการล่าสัตว์นะคะว่า ออกหาสัตว์เพื่อที่จะมาเป็นอาหารนั่นเองนะคะ แสวงหาพืชผักผลไม้กินเป็นอาหารก็คือเข้าป่าไปล่าสัตว์ แล้วก็ไปหาพืชผักต่างๆ เพื่อที่มาใช้ในการประกอบอาหารนะคะ พูดง่ายๆก็คือในยุคนี้ยังต้องอาศัยพึ่งพาธรรมชาติอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ เครื่องมือก็อย่างที่ครูบอกจะล่าสัตว์ก็ต้องมีเครื่องมือ เครื่องมือก็ทำมาจากหินนั่นเองนะคะ หินก็อาจจะยังมีความหยาบ นะคะ ไม่ละเอียด อาจจะมีขรุขระกันบ้างนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรนะคะ ยังไม่มีการที่จะมาอยู่กันเป็นรวมกลุ่ม หรือว่ามีการมาเป็นหมู่บ้านชุมชนยังไม่มีนะคะ ก็จะเล่ร่อนไปที่ต่างๆ แล้วก็อาศัยอยู่ตามถ้ำหรือเพิงผานะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของยุคหินค่ะ ยุคหินเก่านั่นเองยังมีอีก2ยุคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายุคหินเก่าแล้วจะต่อด้วยยุคหินอะไรกันนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปเป็นยุคหินกลางนะคะ ก็เป็นช่วงระหว่างเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ระหว่างนั่นเอง ยุคหินเก่ากับยุคหินใหม่นะคะ ก็เลยอยู่ระหว่างตรงกลางนั่นเองนะคะ มนุษย์ในช่วงนี้ก็มีเริ่มแล้วที่จะนำวัสดุธรรมชาติต่างๆเนี่ยมาใช้นะคะ แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้ก็ยังต้องทำด้วยหิน แต่ว่าหินเนี่ยก็จะมีความประณีตมากขึ้นนะคะ จากสมัยยุคหินเก่าเนี่ยมีความขรุขระ หรือว่าไม่เรียบนะคะ แต่ยุคนี้ก็มีความละเอียดเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ มีการนำสุนัขหรือสัตว์มาเลี้ยงแล้วนะคะ แล้วก็รู้จักที่จะเริ่มเพาะปลูก เพราะว่าถ้าเกิดไปหาอย่างเดียวเนี่ยก็คงจะไม่ไหวนะคะ จะต้องสามารถที่จะ เพาะปลูกเพื่อที่จะมีพืชมาใช้ในการเป็นรับประทานอาหารนะคะทำประกอบอาหาร เริ่มที่จะมีการตั้งหลักแหล่งแล้วนะคะ ตั้งหลักแหล่งก็คือตั้งหลักแหล่งอยู่บริเวณแหล่งน้ำชายฝั่งทะเล ทำไมต้องไปตั้งอยู่ตรงริมน้ำนักเรียนทราบไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าริมน้ำเนี่ยจะเป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปตั้งตรงนั้นเนี่ยแหละ จะได้มีความสะดวกสบายแล้วก็ใกล้กับแหล่งอาหารด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใกล้แหล่งน้ำเสร็จแล้วผู้คนก็เริ่มที่จะรู้จักประกอบอาชีพและมีการทำประมง มีการเลี้ยงสัตว์นะคะ ล่าสัตว์มากขึ้นนะคะ การสร้างบ้านก็อาจจะมีการสร้างเป็นกำแพงหิน เป็นถ้ำ ขวานก็มีขวานหินขัดนะคะ มีการขุดอุโมงค์หินเพื่อที่จะเป็นที่อยู่อาศัย อันนี้เป็นเรื่องราวของในยุคหินกลางค่ะ แต่เครื่องมือเครื่องใช้ก็ยังคงเป็นหินนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูยุคหินต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะต่อมาเรามาดูยุคหินใหม่กันดีกว่านะคะ ยุคหินใหม่ก็อยู่ช่วงระยะเวลายุคหินกลางกับยุคโลหะนะคะสำหรับยุคหินใหม่เนี่ยก็มีการรวมตัวกันเป็นชุมชนหมู่บ้านมากขึ้น ผู้คนเนี่ยมีความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะ เริ่มรู้จักจะทำการเกษตรอย่างเป็นระเบียบนะคะ มีระบบมากยิ่งขึ้น รู้จักทอผ้าแล้วก็ทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ ประดิษฐ์เครื่องปั้นดินเผาเอาดินเหนียวมาทำเครื่องปั้นดินเผาค่ะ แล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะสำหรับยุคหินใหม่เนี่ยเป็นยุคที่เรียกว่ายุคการเกษตรก็เลยว่าได้เลยนะคะ เพราะว่ามีทำการเกษตรกันอย่างมากมายนะคะ แล้วก็รู้จักเครื่องมือในการล่าสัตว์นะคะ คือทำเครื่องมือที่มีความแหลมคมแล้วก็มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในยุคนี้ยุคหินใหม่เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการที่จะสามารถประกอบอาชีพได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์นะคะ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการบริโภค แล้วก็ยังมีการทำแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะว่าจบจากยุคหินใหม่แล้ว เราจะไปเจอกับยุคสมัยใดๆกันอีก ไม่รอช้านะคะ ไปเรียนรู้กันต่อค่ะ ค่ะต่อมานะคะเราก็จะเข้ามาสู่สมัยโลหะแล้วนะคะ สมัยโลหะก็คือยุคที่มนุษย์นั้นพัฒนามาจากยุคหินนั่นเองนะคะ รู้จักเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์เป็นอาหาร รู้จักที่จะนำแร่ เช่นเหล็กทองแดงนะคะ มาเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในการแบ่งยุคสมัยนั่นเองนะคะสำหรับยุคสมัยของโลหะก็จะมียุคสำริดแล้วก็ยุคเหล็กค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ยุคสำริดกันก่อนเลยนะคะ ยุคสำริดนะคะ ก็เป็นการนำสำริดมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็อาวุธนะคะ อาวุธในที่นี้ก็อาจจะเป็นอาวุธในเรื่องของการล่าสัตว์นะคะ หรืออาวุธในการที่จะป้องกันตัวนะคะ สำริดคืออะไรล่ะสำริดก็เป็นโลหะนี่ค่ะแต่เป็นการผสมระหว่าง แร่ทองแดงนะคะกับ โลหะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดีบุกนะคะ หรือตะกั่วนั่นเองนะคะ ก็มาผสมกันหลอมกันแล้วก็จะได้เป็นโลหะที่เรียกว่าสำริดนั่นเองนะคะ ในยุคนี้ค่ะมีความก้าวหน้าอย่างที่บอกนะคะ ในเรื่องของการหลอมโลหะนั่นเองนะคะ มีการพัฒนามากยิ่งขึ้น มนุษย์สมัยนี้ก็มีการสร้างที่อยู่อาศัยที่เป็นรูปแบบที่สามารถจะเข้าไปอยู่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการทำการเกษตรที่เป็นระบบผสมผสานกันมากยิ่งขึ้นกว่ายุคหินนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆด้วยนะคะ เอาละค่ะยุคสำริดต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปรู้จักยุคสมัยอื่นๆกันต่อนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เพราะว่าการเรียนรู้จะทำให้เรานั้นเก่งมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูยุคต่อไปนะคะก็คือยุคเหล็กนั่นเองนะคะ ยุคเหล็กนะคะ ก็เป็นการนำเหล็กนะคะ มาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็อาวุธนั่นเองค่ะ มีความก้าวหน้าในการถลุงเหล็กนะคะ ให้เป็นรูปแบบต่างๆ มีการค้าขายแลกเปลี่ยนกับชุมชนอื่นๆ นั่นหมายความว่าเขาอยู่รวมกันเป็นชุมชนหมู่บ้านกันเองแล้วนะคะ นอกจากนั้นการเกษตรก็ต้องมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ มีการทำค้าขายจากการเกษตรแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะ เครื่องมือการเกษตรก็มีการพัฒนาไปหลายรูปแบบ เช่น มีที่ไถนา มีจอบ มีเสียม มีมีด ซึ่งทำมาจากเหล็กที่มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ ที่สำคัญนะคะ ในยุคสมัยนี้ก็ถือได้ว่ามีเครื่องมือเครื่องใช้ที่ค่อนข้างมีความแข็งแรงและทนทานนะคะ เนื่องจากว่าเหล็กเนี่ยมีความแข็งแรงมากๆเลย และในยุคเหล็กนะคะ ก็ยังมีพิธีกรรมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝังศพนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของยุคเหล็กนะคะ เดี๋ยวเราลองมาสรุปความคิดรวบยอดกันนะคะว่าระหว่างยุคสมัย แต่ละสมัยเนี่ยมีความแตกต่างหรือมีความเหมือนกันอย่างไร เรามาดูสมัยหินก่อนนะคะ ก็แยกไปเลย สมัยหินชื่อก็บอกแล้วว่าเครื่องมือเครื่องใช้ทำมาจากหินนะคะ สมัยโลหะ เครื่องมือเครื่องใช้ก็ทำมาจากโลหะนะคะ สิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เราแยกออกว่า อยู่ในยุคสมัยไหนนะคะ แต่สิ่งที่เหมือนกันของสองยุคสมัยนี้ก็คือ ยังไม่มีตัวหนังสือ ยังไม่มีตัวอักษรใช้นั่นเองนะคะ จำง่ายๆ อย่าลืมนะคะ เรียนเสร็จแล้วก็ต้องกลับมาทบทวนด้วย วันนี้ครูปุ๊กกี้ก็นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ มีอะไรกันบ้าง ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็กลับมาดูอีกรอบนึงนะคะ
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย